ห่วย
หรือว่าสามสามสองสามสองศูนย์ก็ได้
ตัวเก่าสิบ่เตะตัวนี้เด้มันเตะเราบ่ อืม
แนวทางเอาพิจารณาเอาเด้อครับเด้อ
กบ
อืม
กบกับสร้างบ่
แม่นๆมันเคยเตะ
จ้ะ หันมาก็ได้เอาให้ปู
อืมพิจารณาช่วยเด้
ปูมาเบิ่ง
อปู่ย่าสิได้เฮ็ดได้สร้างโรงครัวก็ทันได้ได้สังกะสีเด้อย่าเด้อย่าใบตะ ปู่ใบตะเด้อยืนยันขอลูกหลานขอคำยืนยันหัวแลบลิ้นใส่เด้อพี่น้อง
เอามาซองมึงดูติ
ส่องเบิ่งให้ลูกให้หลานดู มันสิอยู่ตัวนี้บ่
มาเด้อ
อื
เพิ่นยกคอแล้ว
ม
อืม
โอ้ยอยู่อีหลีกะ
โอ้ อยู่ดีเพิ่นยกคอขึ้นเลย
อืมเออว่าซั่นเด้เพิ่นว่าอืมเออตัวยกขึ้นสูงปานนั้นอืมคืนคืนรู้จักฮอดคืน
ปกติก็อยากจับอยู่เดะครับผม แต่อยู่จั่งซี้บ่เป็นตาอยากจับเนาะ
อืมอืมอืมเพิ่นสิไปจั่งใดเนาะ
อืม ไปแล้ว ไปรับเอาน้ำบ่น้อบัดนี้
อืม
เพิ่นไปเบิ่งน้ำ
อืมเบิ่งบ่เห็นเพิ่นติ
อืมเป็นจั่งซี้
อืม
ผู้ใดมาก็อย่ามากางเต็นท์นอนเด้อครับเด้อระวังดีๆเด้อนี่ยามเขานอนนี่ เข้าไปนอนเป็นหมู่แต่ว่า
อืม
นอนฝันว่าได้กอดลูกนี่บ่แม่นเด้อครับกอดงูเหลือมเด้อครับ
อืม อืม
เพราะว่าแบบมัน มันเป็นภูเป็นผาเนาะ เป็นเขา
อืม
มันก็สิมีแหน่ล่ะงู
ปีกายเอาไปปล่อยเป็นสิบกว่าตัวผมเนี่ย
โอ
อื้ม
เอาธรรมดา
เห็นอยู่นี่ว่าติพ่อ
ที่นี่เถียงหน้านี่แหละไม่ใจกันเลยผม
อืม
มาว่ามันนั่นไม่กินไก่
โอ
อื้มเพิ่นมากินไก่แล้วได้เอาไป
ตั้งเทียเสียงสวดสวดนอนทั้งเถียง
เอาเพิ่นไปปล่อยแล้ว
ว่าเป็นอัน
อืม
ว่ามันแบบว่าเป็นอันใบขามขวดสังกะสี
ครับ
อืมให้ว่า
โดนเสียงไก่ห้องทั้งเถียงก็สิเบิ่งแง่เบิ่งหยัง
อืมให้ว่าเห็นเป็น10ตัวเลยแม่นบ่พ่อ
มันสิบกว่าโตมันปีกายไปปล่อย
อืมมานี่บ่แม่นเด้อ
อืม อืม
งู
อันนี้งูหลาม
ครับ
อืม
งูเหลี่ยม
อืม
ตัวหนึ่งก็ไปขึ้นไปนอนทั้งเถียงนั้น
โอ
ครับ
้
ก็ซ้ำซ้ำซ้ำปตีนนี่ละ
เพิ่นบ่เฮ็ดหยังบ่พ่อเพิ่นเวลา
อืม
โอ้นี่ก็ยังน้อยอยู่
เพิ่นไป
อืม
บ่ฮู้มันไปอยู่ทงไผ่
โอ้
อ๋อ เข้าไปในทุ่งไร่
ไปทงไผ่ทั้งเถียงหอยไว้
ครับ
อืม
งูหลามนี่ละ
ครับ
อืมๆ
ว่าจะไปเอากุญแจแล้วโจงไปไปไปบายมันสีนิ่มๆเอ้าอิหยังนี่ถงไผ่คือผมมีแนวเอาไว้ว่านิ่มๆ
อืม แต่ว่าอืม แต่ว่าแปลกแต่ว่าเห็นงูตัวนี้ยามใดปู่บุญมีบ่อยู่วัดเดะ
อ้าว
เนาะ
ปู่บ่อยู่บ่ครับ
แม่น แต่ว่าคันเห็นลางมื้อก็เห็นพร้อมกันเทิงงูเทิงปู่ลางมื้อก็เห็นแต่งูบ่เห็นปู่
ครับ อืม มื้อนี้ปู่ก็หายนะครับผมแต่งูอยู่
หายปู่หายมื้อ งูอยู่มื้อนี้ อืมมันต้องมีหยังเกี่ยวดองกันกับปู่บุญมีแท้เลย
แม่นหรือว่าเพิ่นเคยมาหาปู่น่าจะเป็นลูกศิษย์หรือว่าเป็นอิหยังนี่ล่ะบริวาร
อืม อืม
เราก็สันเข่าอยู่มื้อเช้าเขาก็สันเข่า
อืม อืมมื้อเช้าก็บ่มาฉันข้าว
บ่
ฮ้วยเพิ่นส่งตัวแทนมาบ่รึใดอืม
ปู่ก็สิว่ากูยังอยู่อยู่น้อย
อืม
ว่าอยู่ถ้ำก็บ่มีเพิ่นไปหาก็ว่าก็บ่เห็นมื้อเช้านี่ก็
อืมอืม
ส่งตัวแทนมาบอก
บ่เห็น
อืม
อืมจักสิอยู่ไส
อืม
จักสันเขาไส
เคยเห็นดู๋แล้วเดะนี่นี่
เอาแม่มา มาพิจารณามาเบิ่งช่วยกันแม่ว่าเป็นสิเป็นตัวใดใดแหน่เนี่ยว่าทีนี้
อืม เอาผู้ลงผู้ลงผู้ผู้เชี่ยวชาญ
มามา มาแปลช่วยกันนะครับเด้อ
อืม
โอ้เพิ่นก็บ่ไปไสพี่น้อง
แต่ตัวหลักร้อยนี่มันอาจสิบ่ค่อยเป็นตัวปานใด
อืม อืม
มาแปล
แต่สิบมันติดกันหน่อยหนึ่ง
ค่ะ มาเบิ่งตัวเลขค่ะพี่น้อง
แต่ที่แน่ๆสามสามแน่ๆอยู่แล้วเนาะตัวแรกเนาะตัวแรกนี่สาม
อย่าฟ้าวหนี้ไปไสเด้อปู่ย่า
สาม
อืม
ตัวแรกสามบ่ค่ะ
อืม
สงสัยปู่ย่าเพิ่นเห็นงูมาเพิ่นก็เลยไปจั่งซั้นเลย
ตัวแรกสามตัวที่สองนี่กว้างๆนี่
เป็นเลขสาม
คือสองเนาะ
ครับ แต่ว่าสองสองก็บ่เชิงเพราะว่ามันคล้ายๆว่าหยุดแล้ว
สองศูนย์
แต่แต่มัน
ต่ออีกซื่อ
แม่นมันต่ออีก มันเป็นเดือยน้อยๆตรงนี้ แล้วก็ต่อมาแล้วค่อยมาหยุดอีกก็สิเป็นสองเป็นเก้าครับเก้ากับหกก็ตัวเดียวกันนะครับ
แม่นนั่นล่ะข้อผมบ่ได้
ครับ
หมดก้อนได้หกหก
อาจจะเป็น
อืม
กับห้าห้า
สาม
อืม
สามเก้าศูนย์
ศูนย์นี่เนาะตัวนี้
สามหกศูนย์แม่นครับศูนย์
อืมแต่ว่าศูนย์นี่สิงามกว่าหมู่เนาะ
ศูนย์ครับงามเลยครับ
ศูนย์
สองศูนย์มาก
ครับสองศูนย์ไปเลย
สามสองศูนย์
เลขดังสองศูนย์
สองศูนย์
อ่านไว้เลย
สามสองศูนย์สามเก้าศูนย์บ่
อืม
ฮึ
ฮะ
ปู่ย่าคือมาให้ตัว
ว่าเลขดังสองศูนย์
ตัวดังแต่เนาะบัดทีนี้
ดังสองศูนย์อ่านดิ
อืม บ่
เป็นตาย
อืม
ไอ้สีทานสีทาน
สามสองศูนย์
อืม
ให้ตัวดังให้แล้ว
แต่ว่าเลขมนต์ปู่นั่นคันลักษณะนี้มันสิเป็นเลขหนึ่งไทย
โอ้จะเบิ่งในโทรศัพท์ว่า
อืมเป็นเด็กหนึ่งไทยเนาะ
บ่
เป็นเลขหนึ่งไทย
อืม
ผมก็บ่ผมก็เที่ยแรกคือกันมาขอภูมิอยู่นี่
อืม
อืม
ต้องเบิ่งงวดนี้ก่อนว่า
พูดมันถือกันบ่แน่แล้วครับกัน
ถ้าเปลี่ยนเป็นเลขหนึ่ง
เบิ่งนั่นบ่ปานใดดอกพี่จริงๆจะนี่
อืม
นี่สามสองศูนย์
เนาะ
สามสองศูนย์เลยบ่พ่อ
สามสองศูนย์แล้วก็คันเบิ่งอย่างหนึ่งก็เป็นคันมันเป็นเลขหนึ่งไทยก็สามหนึ่งศูนย์
ครับ
อืม
เนี่ยคันตัดตัวนี้ออกเป็นเลขหนึ่งไทยเลยล่ะ
เออหนึ่งไทย
ครับ
อืม
เนาะ
เป็นได้อยู่นี่เป็นเลขไทยได้ส่วนมาก
ว่า
ว่าได้หนึ่งศูนย์อีหลี
ครับ อ๋อส่วนมากสิเป็นเลขไทยแม่นบ่ครับ
เพิ่นเป็นอันเมืองขอมเลย
แม่น
เมืองขอมค่ะเมือง
อืม
สิบ่เป็นเลขอาราบิก
ขอม
ส่วนมากจะเป็นเลขเป็นเลขไทย
อืม ครับ
ไทยอาราบิกให้ว่านำกันนั่นล่ะ
ครับ
ส่วนมากทั้งทั้งไทยทั้งอาราบิก
สิบหลอนหลอนมาทีหนึงสิบหลอนหลอนมาทีหนึงได้ดิ
เอาเอาง่ายๆเลยนี่เอา เอาง่ายๆเลยสามสองศูนย์สามหนึ่งศูนย์
อืม
สามสองศูนย์สามหนึ่งศูนย์
สิบหลอนหลอนมาทีหนึง
เอาง่ายๆตีง่ายๆ
ครับ ครับ
สามสองศูนย์เลข
ถ้าเป็นเก้านี่ก็
คืออยู่เป็นในโทรศัพท์
เป็นไปบ่ได้คันเก้าก็ได้
ครับ
เนาะหนึ่ง
เพราะว่ามันบ่ติดเนาะพ่อเนาะ
แม่นมันไปคือหนึ่งไทย
หนึ่งไทยหนึ่งไทยกับสองเลขสองกันเลขอาราบิกเลขสอง
ครับ
อืม
สองศูนย์
แต่ตอนแรกเฮ็ดออกมามันเป็นเลขเก้าอยู่แต่มันไปชนชนขันมันเลยก็เลยหัวเลยหักออก
อืมเขาก็ก็เป็นเก้าเขาก็
อืม
ครับ
เอาใส่เก้านำไว้
อืม เพื่อเก่าเนาะ
แม่นครับ
เพื่อเป็นเก้า
เอาไปเสี่ยงเบิ่ง
เก้าศูนย์เนาะ
ก็บอกสามสองศูนย์ไอ้ศูนย์สามศูนย์เก้าสามเฮ็ดสมยายคุณ
เก้าสาม อืม เออ
เป็นลืมกบ
เออ อืม
แต่เป็นสามแปดโอ้ศูนย์แปดสามนั่นไอ้คุณนี่ได้สองแสนกว่าตัว
อืม
อ๋อ
อืม
จั่งใดน้อปู่ย่า
มันออก
อืม
เก้าสาม
อืม
ปู่ย่าก็บ่ยอมไปไสเลย
เพิ่นบ่ไปเด้อเพิ่นน่ะเพิ่นกดให้
บ่แม่นเพิ่นโคดเป็นเลขบ่น่ะ
อืม โอ้ แต่พ่อกล้าขอท่องคาถาสวดขอเลขเท่านั้นน่ะ
ได้เลขศูนย์เพิ่นมาเลย
อืม ได้เลขศูนย์มาเลยพี่น้องเอ้ย
อืม ได้เลขศูนย์เพิ่นมาเลยเนาะ
งอ งอ
โอ้
งองอคล้ายๆ
เพิ่นให้เลข
อืม
เลข
หยังเนี่ย เพิ่นโคดให้เลขพี่น้อง
อืม
ตีช่วยกันเด้อค่ะ
น้ำเด้
เลข
ผมเดี๋ยวเห็นน้ำอยู่ไส
นั่นน่ะ เออ
อืม
อืมเพิ่นคดเป็นเลขแล้วเด้นั่นพ่อ
เพิ่นโคดเป็นเลข
อืม เอาเลขหยังก็ช่วยกันตีเอาเด้อพี่น้องเด้อ
นี่ไฟจะเห็นกะ
หางคุณตัว
อืม
เออเฮ็ดดิ
โอ้ย
หางง่วงคือหางง่วงตัว
อืมแต่ว่าหางเพิ่นชี้ขึ้นเป็นเลขหนึ่งเลขหนึ่งแล้วเด้
เอ้า
หาง
หางมันก็ซี้ขึ้นดีแท้บัดนี้
อืม
อืม เอ้า โอ
เพิ่นคือเฮ็ดหางเพิ่นดีแท้
้
อย่าลืมงูเป็นเจ็ดเด้องู
อืม
งูเจ็ดคักๆเลยงูนี่
แต่ว่าเพิ่นชี้เป็นเลขเลขหาง
เอาหางหางคือ
อืม
ไหมกะ
ซี้ขึ้นจั่งซั้น
หางเพิ่นคือตั้งขึ้นดีแท้
อืมพอแตะกล้าแต่งขันหาขอเท่านั้นได้ศูนย์ตัวเดียวงูมาเลยพี่น้อง
เออ เอาไฟ เอาไฟ เอาไฟออกออก
อืม
โอเคเคเค
อืม
อืม โอ้
เพิ่นก็บ่ไปไสเนาะเพิ่นขุด
อืมมันเด้อค่ะพี่น้องเพิ่นขด
โอ้ได้โชคคักๆมื้อนี้
ยกหัวดู
ได้แล้วล่ะโชคได้สามตัวถูกสามตัวแท้ๆซื้อตัวใดก็ถูกคักๆแล้วบัดนี้เอ้า
ขอโทษ
อ้าโคตรงามเลย
อื ม
มาดู มาดูปูญา
มายืนยันมา
มามา
ปูไปตะ
ยืนยัน
อีหลี
ญาไปตะมายืนยันมึงดู
ปูไปตะ
ยืนยันดูคันสิออก
เอ้า
อืมคัน
ยาไปตะ
เพิ่นมา
แม่นอีหลีนี่คันแม่นเลขที่ออกตัวนี้อีหลีนี่มายืนยันดู
เอ้ยมาดู ปูไปตะยาไปตะเนาะ
อืม
เพิ่นมาอีหลีนะครับ
มายืนยัน
มาดู
มายืนยัน
โอ้
มามาควักดูมา
มายืนยันดู
สี่บอกดูตัวใดหน่อย
อ๋อคันว่ามีปู่มีย่า
มาลิ้นมาเลียดู
อืม
มาปูง่ายดีมาปิดมาเลียดู
อืม มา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 
มาบอกดูลิ้นเลียเลขดูตัวใดจะออก
อือฮึ
มาพี่มาพี่เดี๋ยวจะออก
อืม อืม อืมอืม
เลียดสี่ตัวจะออกเนี่ย
ไฟได้อยู่หั่นน่ะติ
อืมอืม อืม
หางเพิ่นคือซี้ขึ้นดีแท้
เบิ่งหางไหมหางแหมแปลก
โอ้โอ้ไฟเด้อ ไฟเด้อเพิ่นมาหาเทียน
เฮ้ย
หางก็หา
อืม
โอ้หางเพิ่นแหม
อุ๊ยหางแม่นครับผมหางก็เป็นห้าเป็นหกเด้อหางแหม
อืมหางหางสี่ตลอดเลยแต่พัดมา
อืม
เนาะ
นี่หางสิอยู่ท่านี้เลยเด้
โอ้หางแหม
อืม
ปกติงูสิบ่สี่หางเดะ
บ่ บ่สี่หางเด้
งูหางกระดิ่งเนาะ
อืม
อืม
เอ้า
งูหางกระดิ่งเท่านั้น
เอาเพิ่นตั้งขึ้นตั้งบ่แม่นตั้งตั้งสูงสูงตั้ง
เอ้า หางงูเป็นจั่งซั้นพี่น้อง
สี่บอกบ่คือมันมีดูติ
ทางใต้มีเลขพู้นโอ้บัดนี้เนาะใต้แผ่นเนาะ
อืม อืม
เพิ่นซี้
อืม เบิ่งหางค่ะ เบิ่งหางเพิ่นค่ะ
อืมหางงูจั่งใดคะเนาะ
เอามันก็ยกดีแท้
หางงูจั่งใดคือยกจั่งซั้น
อืมเบิ่งหางพี่น้องเบิ่งหาง
ว้าว
เอ้าเพิ่นสิมาลงกันเอาลง
ไทยแท้เลย
ลง
อืม
อืม
หันหันทางหนึ่งก็สิเป็นหกบ่
ครับ
อืม
เอาเป็น
วนอยู่กับขันนี่ล่ะค่ะ โอ้ ยกคอยกคอ
เพิ่นยกคอ
โอ้สิออกอีหลีบ่ปู่อืมอืมเห็นบ่
โอ้
กินน้ำบ่ติ
อืม
อืม
ฮะอืม
เบิ่งหางยังซี้อยู่เนาะ
อือบ่มาลงกินน้ำ
โอ้ยกินน้ำกินน้ำหิวน้ำ
มุ่นแล้วจะมุ่นน้ำ
กินน้ำมนต์
อื
โอ
อืม้
ม
โอ้กินน้ำพี่น้อง
โอ้ เพิ่นมากินน้ำโอ้ยยบยบยบอยู่หั้นพี่น้องคะ
โอ้กินน้ำกินน้ำ
ตะ
แต่ว่าหางบ่ลงเด้กะหาง
อืม
หางเพิ่นซี้ขึ้นนะครับผม
ค่ะ หางสี่ขึ้นเอ้ามาตีซอยกันเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้
หาหางกบ่
เบิ่งเอาเด้อ
อืม
โอ้ เพิ่นกินน้ำ
อืม เปียซอยกัน ตีซอยกันครับผม
เออพอพอแต่กล้ามาแต่งขันห้าขอเลขเท่านั้นล่ะพี่น้องเอ้ยได้ศูนย์ตัวเดียวเพิ่นก็มาโผล่มาเลยเด้อพี่น้อง
อืม
กินน้ำ
หิวน้ำบ่ปู่ย่าเอ้ย
เพิ่นเคยเป็นหิวน้ำ
โอ้แต่ว่าหางบ่ลงเลยหางนี่
บ่อิหยัง
เบิ่งหางพี่น้องพาเบิ่งหางใหม่ก่อน อืมพู้นน่ะหาง
หางยังบ่ทันได้ลงเลยนะครับผม
อิหยัง
อืม
ปู่ย่าหิวน้ำบ่บะ
อืม
คืออยู่นำ
ต้องเบิ่งน้ำ
โอ้ๆๆๆ
หิวน้ำ
แต่ว่าแปลกตรงหางนี่เพิ่นยังค่อยสั้นไว้ตลอดหางนี่เพิ่นสิ
ความหมายว่าจั่งใดนี่ติ
แม่นหางเพิ่นบ่ลงดินเลยแต่ค่ะ
อืม
อืม
ปกติงูเพิ่นสิบ่ได้เอาหางขึ้นจั่งซี้เดะเนาะปกติเพิ่นต้องแล่นเลียบเนาะโอ้
หิวน้ำ
แม่นอยู่
อืม
บ่เคยเห็นคือกันนะคะพี่น้อง หางงูซี้
หิวน้ำหิวน้ำก็เลย
อืม
อืมเพิ่นหิวน้ำ
สิบอกเบิ่งหางหมาหางหมายความว่าจั่งใดหางห้าหางหกบ่
งูกินน้ำ
อืม
หาง
ยกหางขึ้น
อืม น้ำก็หนึ่ง
เดี๋ยวเด้อบัดนี้
อืม
เลขลางบ่
หนึ่ง
ฝันว่าซักป่าหัก
อืม
แต่หางนี่อยู่เทิงหางชี้ขึ้นเทิงนี่
หัวหาหัวหก แหลมอันหนึงนี่คือว่าบ่ผ่าดเด้เดี๋ยวนี้
โอ้เพิ่นกินน้ำแล้วเพิ่นก็สิกลับเด้อบัดทีนี้เพิ่นก็สิเมียเด้อบัดทีนี้
หางงอ
มัน
อืม
เพิ่นกินน้ำแล้ว
สิเมื่อแล้ว
อืม
โอ้เพิ่นมาทางพี่ล่ะ
อืม
ว่ามันเลขหนึ่งไทยนี่
อืม
อืมเดี๋ยวมาหาผู้ขาเด้อ
กันโตงอออก ตัดตัด ตัดนี่ออกก็สิเป็นหนึ่งหนึ่งสาม
อืม
สิเมื่อแล้วบ่
อืม
หนึ่งศูนย์
ปู่
อืม
ของเพิ่นยกคอพร้อม
โอ้ยกคอสิเมื่อแล้วบ่ปู่ยกคอแล้วค่ะ โอ้
อืม
ปู่ย่าสิเมื่อแล้วบ่
ให้โชคให้หมานเด้อให้ FC ได้สามตัวตรงๆเด้อ
เอาเมื่อเมื่อเมื่อ
อืมคันไลฟ์สดนี่สิม่วนกว่านี้นะ เพราะว่าอยู่นี่บ่ค่อยมีสัญญาณนะครับผม
อืมไลฟ์สดมันหลาย
อืม
เมื่อแล้วเมื่อแล้ว
โอ้เพิ่นกลับเพิ่นเมียบ้านแล้วบัดนี้กลับหม้องแล้วบัดนี้
อืม เพิ่นมาทางนี่ล่ะเนาะ
อยู่เหลือบหินใดน้อบัดนี้เนาะ
อืม
ไป
ก็สิได้ไปหาซอกได้เด้ติ
ซ้อก็บ่กล้าไปใกล้แล้วครับผม ผมย้านไปพ้อตัวใหญ่กว่านี้
เมื่อค่อยขามทางไปแยกไปหาอยู่บ่เห็น
อืม
ห่วยห้อยบ่น้อยเด้
อืม
จำสี่นิ้วพุ่นเด้คล้องท้องมันน่ะ
โอ้แสดง อืมแสดงว่ามีใหญ่กว่านี้เด้อนี่เนาะพ่อเนาะ
ตัวมันนี่ ตัวมันนี่บ่อย่างขี้ร้ายก็ต้อง
เพิ่นกลับแล้วล่ะ
อืมเพิ่นกลับแล้วนะครับผม
กวดโคกซ้ำนี่นี่
อืม
รุ่นกวดโคกท้องมัน
เนาะเพิ่น
กลับแล้ว
คัน
ปล่อยเพิ่น
บัดทีนี้ก็สิ
ท้องสี่นิ้วนี่
อะ
ไปส่องตัวเลข
มาเบิ่ง
อย่าง
เพิ่นน่าสิกลับแล้วล่ะ
ตัวเลข ก่อนกลับนะครับผม เพิ่นไปแล้ว ปล่อยเพิ่นไปซะอย่ากวนเพิ่นบัดทีนี้
ไป เพิ่นปล่อยไปเด้ อปู่ย่า
เพิ่นมาให้โชคแล้วถูกเลขคักๆแล้วงวดนี้
ให้โชคให้หมานเด้ อโชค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 เด้อย่าเด้อปู่เด้อให้ลูกหลานโชคหมาน
สามตัว ไปบ่หันหลังได้หางเพิ่นก็ลงแล้วเด้บัดเพิ่นไป
อืม
เพิ่นบอกเบิ่งหาง
แม่นครับเพิ่นยกหางให้
ความหมายนี่
อืม
เบิ่ง
เบิ่งหางหาง
เนาะ
หาง
หาง
นี่เด้อหางหาง
หางยกขึ้น
หางหาหางหก
ลงแล้ว นี่ล่ะค่ะหางเพิ่นลงแล้ว
หางลงแล้วหางเดียบ
บ่แน่แล้ว อันตัวนี้ก็ได้ ตัวตัวตัวว่าสามเนี่ย
ตีเอาเด้อค่ะ
อืม
หางสี่ตอนนี้เพิ่นก็เพิ่นน่าจะกลับแล้วค่ะนี่
อาจสิเป็น
อืม
หางเพิ่นลงแล้วค่ะ
เป็นห้าเป็นหกก็ได้หาง
ค่ะ
เอาโชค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 จังใดก็ได้โชคโชคมันหมานเด้อ
แปลช่วยกันเด้อครับเด้อบัดนี้สามหนึ่งศูนย์นะครับผม ที่คุณพ่อเคยเห็นเลขขันน้ำมนต์เนาะอยู่ภูมิ
ถ้าเก่านี่ถ้าเป็นลัทธินี่เพิ่นว่าเป็นหนึ่ง
อ๋อเป็นหนึ่งนะครับผม
อ๋อ FC มักเป็นตัวใดก็
สามหนึ่งศูนย์สามสองศูนย์นะครับผมด้วย FC เบิ่งเดี๋ยวสิเนาะมักตัวใดจัดเลยครับผมแท้เจียสิว่านี่ละ
คันว่าคันว่าเก้าก็เอาใส่จัดใส่
ครับ
สาม
เพราะว่าตัวตัวแรกที่เฮ็ดออกมามันเป็นเลขเก้าแต่มันดีดออกหัก
เก้าศูนย์
ค่ะ
จะต้องมีติดเก้ามานำนะครับผมจากตัวหนึ่งนะครับบ่แน่เพิ่นอาจสิให้ทั้งบนทั้งล่างแต่ตัวนี้ก็สิเป็นสามสองศูนย์สามหนึ่งศูนย์แต่สิมีเก้ามาเอาเก้ายืนเลยนะครับผม